วัดแขกถนนสีลมนะ เพราะว่ายายมาทำ คลิปให้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะจะมาต่อเลยนะคะ นี่มาแล้วเอามาดูกฎระเบียบข้อห้ามอะไรต่างๆ ที่เขาห้ามพกอะไรเข้าไปยังไงไหม วันนี้ปกติคนหยุดไหมนี่ไง ดูข้อห้ามก่อนเด้อ ครั้งก่อนยายก็พามาถ่ายทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหามุมก่อน นะยังไม่เข้าไปข้างใน เอาเปิดเวลาเท่านี้นะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะเคยมาแล้ว นะวันนี้ก็มาถ่ายทำอยู่ ดูนะ มามูอะไรดีเขาบอกถ้าขอความรักต้องที่นี่เลย วัดพระแม่อุมาเทวี นะคะ ครั้งก่อนยายก็ถ่ายทำให้ดูหลายรอบแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาพากันเข้าไปข้างในก่อนนะ อันดับแรกเขาบอกว่าให้ถอดรองเท้าก่อน ยายไม่เข้ามุมนี้ยายจะพาไปเข้าอีก ทางนึง นะ ดอกไม้ก็มีให้เลือกหลายร้านแต่เราไปเอาข้างในดีกว่า ยายจะยังไม่เอาดอกไม้ที่นี่นะ นี่เขาบอกว่า ถ้าขอเรื่องความรัก ต้องที่นี่เลย พระแม่อุมาเทวี นะคะ มาดูร้านดอกไม้กันดอกไม้ก็มีให้เลือกหลายราคา นะ มีดอกไม้มีร้านดอกไม้มีหลายให้เลือก นะคะ หลายราคาหลายอย่างทั้งด้านในนะคะดอกไม้ก็มีหลายรูปแบบที่ให้เลือกนะคะ มีหลายราคามีหลายเลือก มีทำบุญ นะคะหลายร้านมีให้เลือกไปหมดเลย นะร้านดอกไม้อยู่ข้างนอกก็เยอะนะเพราะว่ามาครั้งก่อนไม่ได้ถ่ายทำตรงดอกไม้นี้ นะถ้าเราจะไปบูชาข้างในก็ได้ข้างนอกก็มี ขนมเกี่ยวกับไหว้ก็มีนะคะข้างในนะ อันนี้คือ ยายจะถ่ายทำให้ดูส่วนข้างนอกส่วนที่เป็นดอกไม้แล้วยายยังไม่เข้า นี่ มาครั้งก่อนยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย ยังไม่ได้ขอเขาบอกให้ตามให้หน่อยเอามาตามแล้วนะ มาตามแล้ว นะคะ มูที่ไหนดีปีใหม่นี้อันดับแรกเลยยายพามาที่นี่วัดแขกนะคะ วัดแขกหรือวัดพระแม่อุมาเทวี ตรงนี้สวยสวยมากนะคะ นี่ดูข้อห้ามอะไรต่างๆแล้ว นะเอาเรามาดูข้างในกันเลยไปข้างในกันเลยค่ะ นะ ไปข้างในกันเลย เขาให้ใส่แมสเราก็ต้องใส่แมสนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่สิ่งที่ห้ามเอาเข้ามา ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเอาหมา ห้ามเอา ยายขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนนะคะ นี่ กรุณาถอดรองเท้า ดอกไม้ให้เราไปบูชาเอาเลยค่ะ ดอกไม้ไปบูชาเอาตรงนี้ได้นะ วันนี้ผู้คนไม่มากไม่เยอะเพราะว่า มันเป็นวันธรรมดานะ เดี๋ยวยายเอาเงินก่อนหาดอกไม้กันก่อนนะคะ เขาบอกว่า ถ้ามาแล้วขออะไรขอได้ หาเงินก่อนแป๊บนึง ยายไม่มีเงินเขาจะไม่ให้ด้วยนี่ เนาะ เดี๋ยวยายจะพาไปเอาดอกไม้เลย มีชุด60แล้วก็100เขาบอก มีชุดละ60และชุดละ100เอาได้ยินเสียงไหม นะ เอาแล้ว วันนี้จะพามาบูชาดอกไม้ ดอกไม้เอาที่วัดก็ได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เมื่อได้ดอกไม้มาแล้วก็มาอธิษฐานขอพรตรงนี้ น้ำมันตะเกียงอะไรก็มีหมดหนึ่งชุด นี่ค่ะ วันนี้คนเยอะอยู่นะ ยายอาจจะพูดเสียงดังไม่ได้เด้อ ขอให้ใส่แมสปิดแมสอยู่ นะคะ อาจจะเงียบๆไปก่อน อยู่ข้อห้ามไปก่อน นะ ค่าบูชาข้างในนี้แค่60 บาทนะคะ ก็60 บาท นะ นี่ค่ะ ชุดละ60ชุดละ100 ค่ะ มันมีชุดละ100ละ 60
100 บาทเชิญจ้า
100ค่ะ
100 บาทจ้าเลือกเลยสองแถวนี้นะคะ โชคดีจ้าด้านหลังเชิญจ้ามี100กับ60จ้า
นี้มาแล้วค่ะ ยายได้มาแล้ว นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ ยายได้มาแล้ว หาที่วางก่อน นะคะ ของยายยายหาที่วางก่อนนะคะ ยังไม่ได้ที่วางเลย ได้พานดอกไม้มาแล้วก็มาตรงนี้ นะ นี่ค่ะ มาตั้งจิตอธิษฐานตรงนี้ นะ แป๊บหนึ่ง ยายหาที่วางก่อน หาที่ ขอนี่ขอบคุณทีค่ะขออนุญาตวางหนักหนัก
หนูเหยียบให้
มาตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้ว นะคะได้มาแล้วเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ สิ่งที่ได้ อันนี้วางไว้นี่เลยบอก
ข้างในค่ะ
เอาไปข้างใน
ใช่
ลืม แต่น้ำมันตะเกียงนี้เนี่ย น้ำมันตะเกียงนี้เอาเทไหมไม่ได้เท
อันนี้หนูไม่มั่นใจเหมือนกันลองถามพี่เขาดูค่ะ
นะ น้ำมันตะเกียงนี่เทออกไหมคะหรือว่ายกไปหมดเลย
เทค่ะ
เท
เทเติมตะเกียงเลยใช่
ใส่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อธิษฐานขอพรแล้วก็เทเลยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือยกไปบอกเราเทแล้ว
พี่วางตรงนี้เทให้เรียบร้อยแล้วก็พี่ค่อยยกนี่เข้าไปต่อแถวตรงนู้นจ้ะ
อ๋อทำไมมีสองขวดล่ะน้ำนี่คือเราเอาไว้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไปไว้ให้เขาเดี๋ยวเขาเอาให้เราเอง
อันนี้เดียวหมดทั้งหมดเนาะ
อันนี้เก็บไปให้เขาทั้งหมดอันนี้เราเทแต่ตรง
อ๋อเทแต่น้ำตะเกียงนี่ใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวยายขอไปเทหยอดน้ำตะเกียงก่อนเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าอันนี้ให้ไปเทใส่ที่ตะเกียง นะ มาหยอดน้ำตะเกียงกันเด้อขอให้สิ่งดีๆไหลมาเทมาเหมือนสายน้ำเขาบอก ปีหนึ่ง นี่ค่ะ ในพานหนึ่ง จะมีน้ำมันตะเกียง แล้วก็ ตั้งจิตอธิษฐาน นะคะแล้วก็ตามมา อันไหนละของยายอันนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหมจะยกเลย ลืมว่าตัวไหน <laughs> ว้ายตกแล้วทำไงเนาะ